หลังจากที่เราได้ตีขึ้นรูปเครื่องเงินเรียบร้อยโดยอาจารย์สมชายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ขันลักษณะแบบนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาทำการดุลแต่ไม่ได้ดุลขันอันนี้นะคะ ก็จะเป็นพาน วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ดิเรกสิทธิการกันนะคะ
ครับผม
ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ที่มีความรู้และก็เชี่ยวชาญในเรื่องของศิลปะหัตถกรรมเครื่องเงินมามากกว่า สี่สิบ ปีค่ะ วันนี้อาจารย์จะพามาดุลเครื่องเงินเราไปดูขั้นตอนต่างๆ จากอาจารย์กันเลยค่ะ
ครับ ครับ ซึ่งในลักษณะการ การดุลลายนะครับมันจะมีอยู่สองสามขั้นตอนด้วยกัน
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะมา ทำขั้นตอนในการดุลด้านในก่อน
อืม
ของของ ของลักษณะของพาน ซึ่งการดุลด้านในเนี่ย มันก็ต้องใช้ชัน ซึ่งในลักษณะของชันตัวนี้นะครับ มันจะมีทั้งชันแข็งกับชันอ่อนด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์แนะนำอุปกรณ์กันนะคะอาจารย์คะอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ครับ ถ้ามันเป็น อุปกรณ์หลักทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสามสี่อย่างด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่งก็คือชัน ชันนี่มันจะมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
จะมีทั้งชันแข็งกับชันอ่อน
อืมอันนี้คือใช้แตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
คำว่าชันอ่อนนี่เราจะไว้ดูด้านใน
อืม
ให้มันเกิดมิติขึ้นมาความนูน
ค่ะ
แล้วชันแข็งในส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นการทำลวดลายเก็บรายละเอียดจะใช้ความแข็ง
อืม
เพราะว่าถ้าเราใช้ชันอ่อนมันจะยุบไปด้วยกันแต่ชันแข็งนี่มันจะอยู่สุดอยู่ตัวทรงตัว
คือชันอ่อนนี้จะใช้ด้านใน
ด้านใน
ชันแข็งใช้ข้างนอก
ข้างนอกครับยังมีอยู่สองลักษณะ
อืมค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะอาจารย์
แล้วก็ในส่วนการทำชันเนี่ย คือช่างทุกคนที่มาเรียนอยู่จะต้องทำเป็นทุกคนในการผสมชัน
ผสมยังไงคะอาจารย์
คือหนึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะของชันดิบนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นชันดิบ
ขอดูหน่อย เอามาจากไหนคะอาจารย์
ชันนี่ชันนี่มันเป็นของยางไม้ เป็นยางไม้จะมีพวกแมลง ที่มันคล้ายๆแบบผึ้งเขาเรียก เขาเรียก แม่ชัน
อืม
มันจะไปกินพวกยางไม้อะไรอะไรมันก็ มันก็มาถ่ายมาขี้อยู่ตามโคนต้นไม้ตามอะไรพวกนี้แต่ส่วนผสมของมันนี่มันจะมี มันจะมีอยู่ น้ำมัน นะครับแล้วก็ดินเหนียวป่นละเอียดแล้วก็ชัน
สามอย่าง
สามอย่างครับผม
ค่ะ
แล้วก็แต่ละตามสัดส่วนไป แต่สัดส่วนจริงๆของมันเนี่ยถ้าเราจะใช้เป็นชันแข็งเนี่ย มันจะต้อง ไอ้ดินเหนียวป่นละเอียดเนี่ย ห้ากิโล
ห้ากิโล
แล้วก็ชันดิบนี่สามกิโล
อืม
ครับ แล้วไอ้น้ำมันหมูแล้วแต่ความว่าแล้วแต่ใช้ ใช้ความอ่อนความแข็ง
ค่ะ
ของของของแต่ละชิ้นงาน
อ๋อ
ซึ่งลักษณะของชิ้นงานแต่ละชิ้นน่ะ ถ้าอย่างพวกทองคำทองแดงทองเหลือง เงินพวกนี้จะใช้ชันแข็งทั้งหมดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกวัสดุอลูมิเนียมหรืออะไรพวกนี้จะต้องใช้ชันอ่อนมันนิดนึง เพราะว่า ทองคำ เงินทองแดงทองเหลืองเนี่ยมันเป็นวัสดุ ที่เราทำตอนใหม่ๆเนี่ยมันอ่อนแต่เวลาเราทำมันจริงๆเนี่ยนานๆไปเนี่ยมันจะเพิ่มความแข็งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วไอ้ส่วนอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมีความอ่อนตลอดของมันไป
ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นคุณลักษณะเขาเราจะต้องรู้ว่า ไอ้อันเราจะใช้ในส่วนไหนของวัสดุบ้างอะไรบ้าง
อืมเพราะว่าวัสดุแต่ละอย่างคือมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะคะเนื้อเนื้อไม่เหมือนกัน
ครับผม ไม่เหมือนกันครับครับผม
ค่ะเราก็ต้องใช้ที่มันแตกต่างกัน
แตกต่างกันครับผมนะครับอันนี้เป็นวัสดุหลักนะครับเนาะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องมือนะครับ
เครื่องมือนี้เหมือนจะเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
เครื่องมือ เยอะมากครับเครื่องมือเครื่องมือนี่มันเครื่องมือพวกนี้มันจะใช้ได้ทั้ง ทั้งงานดูด้านในกับงานตอกลายด้านนอก
อืม
คือนี่มันจะใช้รวมรวมกันได้หมดเลย
เครื่องมือที่อยู่ตรงนี้คือไม่เหมือนกันสักอย่างเลยนะคะ
ไม่เหมือนกันสักอย่างครับ
อันนี้ทำทำยังไงอะ
อันนี้ทำขึ้นมาเฉพาะเฉพาะของ ของของของช่างแต่ละคน
อันนี้คือทำเอง
ทำเองทั้งหมดครับคือ ถ้าใครมาเรียนทำเครื่องเงินหรือทำพวกนี้จะต้องทำเครื่องมือเป็นหมดเลย
ทำจากอะไรคะอาจารย์
เพราะจะได้รู้อันนี้ นี่จะเป็นพวก พวกเหล็กก่อสร้างมั่งพวกวาล์วรถคือเหล็กที่ไม่มีความแข็ง
โครงเหล็กนะคะ
ครับจะเป็นเหล็กสแตนเลสนะอันนี้นี่นี่ก็จะเป็นสแตนเลสความแข็ง
ค่ะ
แต่ของผมนี่มันจะเพิ่มความความละเอียดความเล็กอะไรเพิ่มเข้าไปอีก
แล้วมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
ก็จะมีพวกค้อนอะไรที่ที่ที่เรา ทุกคนจะอยู่ครับผม พวกค้อนแต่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 น้ำหนักมันก็จะไม่เท่ากันแต่ลักษณะตัวนี้เราก็ ใช้ค้อนหัวกลมเรามากลึงเอามา ไอ้ตะไบ
นี่ก็ทำเองเหรอคะอาจารย์
บัด ตัวนี้เราก็จะซื้อมาซื้อมาแล้วเรามาปรับใช้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับน้ำหนักมันก็จะไม่เท่ากัน
ชักอยากจะเห็นแล้วค่ะอาจารย์ ครบหรือยังคะอุปกรณ์
ก็ ในส่วนของอุปกรณ์นี้ครบหมดแล้วเนาะ ครับแล้วก็ตอนนี้
แล้วขั้นตอนแรกจริงๆเลยเราต้องทำอะไรก่อน
ขั้นตอนแรกจริงๆเนี่ย คืออย่างเราได้ ชุดนี้มาหนึ่งชุดเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมีการ ว่าเราจะทำลวดลายอะไร
อืมวันนี้อาจารย์จะทำลายอะไรคะ
วันนี้จะทำลายเป็นลายกลีบบัว
ลายกลีบบัว
บัวครับผมจะเป็นลายกลีบบัว ซึ่งลายกลีบบัวนี่เป็นลายกลีบเป็นลายโบราณ เป็นลายโบราณซึ่งผมก็คัดลอกมาจากของโบราณอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งผมนี่จะจะมีทั้งอนุรักษ์ด้วย แล้วก็ไอ้อันสมัยใหม่ด้วยอย่างเงี้ยทำไปยืนยืนสองอย่าง
มีการประยุกต์ <laughs> มันมีแบบอยู่แล้วหรือว่าเป็นอาจารย์วาดแบบขึ้นเองคะ
ประยุกต์ใช้ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันจะมีแบบของเดิมอยู่แล้วแต่เราก็มามาปรับใช้อีกทีหนึ่งปรับในความ
ค่ะ
คือบางทีการคนโบราณนี้เขาทำมาสวยอยู่แล้วแต่เรามาปรับเรื่องลวดลายอีกนิดหน่อย
ค่ะ ให้มันเป็น
ครับ
ส่วนตัวของเรามันเป็นเอกลักษณ์ของเราค่ะ
ครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเราอีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของ คือเราได้ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานทุกอย่างนี้เราจะต้องมี มีการ กะเกณฑ์ช่องมันไว้ทั้งหมดก่อนว่าเราจะทำ จะทำแบบอะไรทำเรื่องอะไรทำอะไรแต่แต่ละอย่าง อย่างในส่วนตัวนี้ผมก็จะกะช่องไว้ก่อน
กะยังไงให้พอดีคะอาจารย์
กะ คือตัวนี้มันก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษหน่อย
อ๋อ
บางทีมันบางทีเราใช้ตัวเนี้ย มีทั้งวงเวียนมีทั้งเหล็กเหล็กยังยังเหล็กตัวนี้ อย่างเหล็กตัวนี้ คือมันจะใช้ในการวัดจุดศูนย์กลาง อย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าถ้าเราจะทำจุดศูนย์กลางเราต้องใช้ตัวเนี้ย
อ๋ออันนี้คือเหล็กวัดจุดศูนย์กลาง
ครับ จุดศูนย์กลางขอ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 งคนชิ้นงานอย่างเงี้ย แล้วเราก็กลับมาด้านนี้ กลับมาด้านนี้อย่างเงี้ยทำเป็นสี่มุมด้วยกัน
อ๋อขั้นแรกเลยใช่ไหมคะ
ขั้นแรกเลย
การออกแบบ
นะครับครับผม
ก็คือเราจะใช้ ตัวนี้เหล็กที่เป็นตัววัดศูนย์กลาง
ตัวนี้ ครับผมครับ
ในการวัดคือขีดเป็นเหมือนกากบาทใช่ไหมคะ
ครับครับใช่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 
เครื่องบวก
ครับบวกถ้าเราจะทำบวกก็จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วเราได้จุดศูนย์กลางปุ๊บเราก็มา
เครื่อง
ใช้เหล็ก จุดให้เป็นจุดศูนย์กลาง
ค่ะ
แล้วเราก็จะใช้วงเวียน ทำทำทำเป็น
ใช้วงเวียน
มันครับ วงเวียนตัวนี้ครับ ซึ่งวงเวียนตัวนี้ อันนี้ก็ทำเอง
ทำขึ้นเองเหรอ
ครับตัวนี้ก็ทำขึ้นเองคือเราจะใช้ในวัสดุที่มัน ที่มันเห็นแล้วมันเออเสียดายแล้วก็เก็บมาใช้อย่างเงี้ยเราก็จะใช้ตัวนี้ วัด อ่าเราจะนี้อ่าตรงนี้อ่าเราจะทำลายอะไร ทำเม็ดไข่ปลายังไงเราจะวัดอย่างนี้
ไงแล้ววันนี้
ในลักษณะอย่างนี้
ค่ะวาด
ก็หมุนลงไป เอ่อหมุนได้กี่เส้นกี่เส้นเราก็ เราเราเราก็จะรู้แล้วนะ
ค่ะ
ครับอ่าเสร็จปั๊บเรียบร้อยปุ๊บ อ้าวตอนนี้เราจะมาวัด วัดเส้นผ่าศูนย์กลางทั้งหมด
ค่ะ
และความว่าการทำพานเนี่ย น้องต้องสังเกตดูนะตรงนี้มันกว้าง ตรงนี้มันกว้าง
ค่ะ
และตรงนี้มันแคบ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้มันตรง
อื แล้วทำยังไงคะอาจารย์
<laughs> คือตรงนี้มันก็จะมีวิธีของมัน
ค่ะ
คือเราต้องกะด้วยสายตาเราวางพื้นอย่างนี้ให้มันตรงๆนี้
อืม
แล้วเราก็ใช้ดินสอ กะให้มันตรงนี้ก่อน
อันนี้คือเทคนิคพิเศษเฉพาะตัวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมครับผมเนี่ยเราก็กะนี้ให้มันตรงกันทั้งทั้งสองด้าน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปั๊บเรียบร้อยเราก็มาแบ่งช่องสี่ช่องด้วยกัน ให้มันได้เท่ากันหมดแล้วเราก็มาซอยเล็กๆเล็กๆอีกทีนึง
อ๋อ จนได้แบบออกมาแบบนี้นะคะอาจารย์
จนได้ ครับผมเออครับครับผมจะได้
หลังจากที่เราได้แบบเสร็จแล้วต่อไปทำอะไรคะอาจารย์
ตอนนี้ตอนนี้เราก็เตรียมชันกันไว้ละ
ค่ะ
นะครับแล้วแบบนั้นตอนนี้ตอนนี้เราก็ล่างโครงโครงสร้างอะไรได้ทั้งหมดละ ทีนี้เราก็จะมา ตอกด้านในเลย
อ๋อชันคือเอามาใช้แบบ
ลองอย่างนี้
อ๋อไม่ไม่ได้เอาออกมาใส่
ไม่ได้ใส่ครับคือตอนนี้เราจะทำด้านใน
อ๋อ
เดี๋ยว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 น้องจะได้เห็น
เดี๋ยวสักครู่นะคะอาจารย์
นะครับครับครับ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการ ดุลด้านในของเครื่องเงิน
อืม
นะครับ นะครับ
คือเราต้องตั้งแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับด้านในในลักษณะของการทำพวกนี้ คือไม่ว่าจะเป็นขันหรือจะเป็นอะไรทุกอย่างจะต้องใช้คันชันพวกนี้หมดเลย
อืม
แต่มันก็ต้องวางอย่างนี้ในลักษณะเดียวกันหมดเลย
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ใช้สายยางรัดไว้
โอเค
เพื่อง่ายในการทำของเรา
อืม
ครับ
ไม่ให้ขยับเขยื้อนใช่ไหมคะอาจารย์
ให้มันจะขยับเขยื่อนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ ตอนนี้เราจะทำเม็ดไข่ปลาก่อน
ไม่ไข่ปลา
คือ ครับตรงนี้จะเป็นเม็ดไข่ปลา โดยรอบของของของกลีบบัว
อ๋อ
กับเส้น
รอบรอบทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับผมครับครับ เดี๋ยวเราต้อง ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามัน
โอ้
<laughs> แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดต้องให้มันใกล้ๆเคียงกันทั้งหมดเลย วันนี้จะต้องใช้ความใจเย็น
อาจารย์ค่ะมีไหมที่แบบเราทำดุลแล้วมันทะลุไปอีกด้าน
ตัวนี้เราก็ถ้ามันถ้ามันทะลุเนี่ยเราก็ไปเชื่อม เชื่อม
ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์
ชุดหนึ่งก็ประมาณครึ่งเดือนนะครับ
ครึ่งเดือน
ครับผมเฉพาะตอกลายนะครับ นี่ไงอันนี้จะเป็นเม็ดไข่ปลา
ลองทำได้ไหมคะ สังเกตว่าอาจารย์จะตีแค่ครั้งเดียวนะคะ
ครับเพราะมันมันเคยทำมานานอ่ะเนาะเพราะว่าก็ก็จะรู้น้ำหนักของมันว่า
ค่ะ
มันมันจะพอดีหรือ ยังไงอะไรพวกนี้
ปกติแล้วลูกศิษย์อาจารย์ที่มาเรียนกับอาจารย์ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะชำนาญแล้วก็ทำเป็นจนสามารถสร้างอาชีพได้อะค่ะ
แต่มัน ส่วนมากที่สร้างอาชีพได้นี่ก็จะอยู่กับผมอย่างน้อย หกเจ็ดปีเนี่ย
อ๋อ
คือจะเป็นคนเก่งเลย
นานเหมือนกันนะคะ
ครับผมก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ
จุดไข่ปลาเสร็จแล้วต่อไปทำอะไรอะคะอาจารย์
ถ้าจุดไข่ปลาเสร็จแล้วมันมันก็จะ เราทำทั้งหมดโดยเป็น คือ เราจะทำให้เสร็จ ไปช่องหนึ่งเลย ว่ามันรูปลักษณะมันจะออกมายังไงครับผม
ทำทีละกลีบ
ความนูนความ อะไรของมันทั้งหมด
คือกลีบกลีบหนึ่งคือเราต้องทำให้เป็นลายเสร็จเรียบร้อย
ครับผมครับผม
จุดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ทุกจุดเลย
ลายไหนทำยากที่สุดคะอาจารย์
ถ้าพูดถึงแล้วมันก็ยากทุกลายนะแต่ถ้ามันยากจริงๆนะต้องเป็น เป็นลายนูนสูง สามมิติสี่มิติห้ามิติอย่างเงี้ย ครับผม ตอนนี้เราก็จะใช้เหล็กเหล็กหัวกลม เหล็กหัวกระสุนแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ตอก ตอก ตอกข้างๆปีกบัวอีกทีนึง เดี๋ยวเราก็จะมาทำตรงกลางให้ให้มันเป็น คัดเหลี่ยมมุมอีกทีหนึ่ง ของตรงกลางบัวอีกทีหนึ่งครับ